ขอโฟกัสขอโฟกัส เดี๋ยวกูลั่นให้ดู
บัมนะเว้ยมึงอย่าบัมนะเว้ย
ไม่เป็นตก
บัมไปเลยนะบัมไปเลย
ชนเลยชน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 เลยไป
ชนตั้งฝั่งแล้วไปชน
ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งชนกันเองต้องเลย
บ้านเราดึงศพกลับมาบ้านเราเยอะ
ฟังกูนะรวม
ชนไปเลย
รวมอยู่อยู่อยู่
ไปไปเลยนะใครไม่
เฮ้ยไอ้ขิมมัน
เฮ้ยทีมเอทำไมชอบเสียงดังอะครับทีเอ็กทำไมชอบเสียงดังอะครับ
เออสวยจีน้อง
แก๊งโหดเหรอครับ
น้องสวย
แก๊งโหดเหรอครับแก๊งบ้านเล็กฮะทีมเอ็ก ใครใครพี่มึงครับใครใครลูกใครใครเกิดที่เดียวกับมึงครับกูไม่ใช่พี่มึงครับ
ไอ้เหี้ยขยะ
ลงให้หมด
ลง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 
ลงลงลง
เข้าช้าเลย
ไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไอ้เหี้ยทิปเปอร์รั่วไอ้เหี้ยทิปเปอร์รั่วไอ้เหี้ยทิปเปอร์รั่วไปไหนไอ้
ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยขยะเอาศพมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไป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 
เป็นไงนี่ไงกูลั่นให้อ่ะ ไหวกูป้า
DMH ได้ขึ้นมา DMH ได้ขึ้นมา DMH ได้ขึ้นมาไม่มีอะไรไม่มี
เฮ้ยได้ไหมเฮ้ยได้มันเห็นเราเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเอาเพื่อนกูมา
ไอ้แก๊งเหี้ยนี่ไม่มีควยอะไรเลยเหี้ยขยะ
มึงเห็นเพื่อนนะมึงเห็นเพื่อนนอนไปปะ
เรือเล็กคนออกจากฝั่งเรือเล็กคนออกจากฝั่งกูพูดเลยนะกูเตือนเลยนะไอ้สัตว์กูเตือนเลยนะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไร
สวย
เหี้ย
เหมือนจะโดนไม้เพื่อน
มาเดินขึ้นมาเดี๋ยวหายเดินขึ้นมา
กากไอ้กระจอกกูไม่ได้ทำ
เหมือนโดนไม้เพื่อนไปไปไป
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเสียงจะหาย
มีแต่เสียงไอ้ครวยเหี้ยทิปเปอร์เอ็กไอ้กระจอกไอ้กาก
เดินขึ้นมาช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะช่วยเพื่อนเหี้ยอะไรนี่ไม่ได้ไอ้เหี้ยเรือเล็กไอ้ควายไอ้แก๊งบ้านเล็กไอ้สัตว์ไอ้แก๊งไม่มีปัญญาไอ้แก๊งจนไอ้แก๊งจนไอ้เหี้ยแก๊งจน
เล่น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 ไป
พี่เบสเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไหนวะเพื่อนกูไปไหนวะ
ไปไหนกูคือแล้วมึงจะดันไปไหนมึงจะดันไปไหน
เฮ้ยมึงส่งเสียงดิที่ประเด็นมึงส่งเสียงหน่อยดิ ส่งเสียงหน่อยดิ สวยโก
ไอ้เหี้ยแก๊งสีแดงตาขอไอ้เหี้ย
อีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย หมดอีกแล้วเหรอ
อุ้ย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 ไปไหนถ้าไปทำไมหลังไฟไปทำไมมาทำไมไม่ต้องมา
ฝั่งนี้เลยมันมันไม่มีตัวล้วงฝั่งนี้เอาศพมากลับฝั่งนี้เอาศพมากลับฝั่งนี้นะเอาศพ
ได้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 
ไปไปไปบอก
โอ้ย
เอ้ย DMH เอาศพมาเอาศพมาเกาะมากักฝั่งนี้ แค่นี้พอแค่นี้พอ อะไรมึงเอาเพื่อนไปหรอมึงมึงรักเพื่อนปะรักเพื่อนปะรักเพื่อนมาปะ
ผมมอบกูดิสัตว์
เออรักเพื่อนมาปะรักเพื่อนมาปะ ตายรักเพื่อนมาปะโดนน้องกูดิ
แก๊งเหมือนขี้เลยเหมือนขี้เลยเหมือนขี้เลย
มอบกูดิสัตว์
กระจอก
มึงนึกศพออกไปดิมึงนึกศพออกไปดิมึงนึกศพออกไปดิ
ลิ้นพันลิ้นพันนิดหน่อยลิ้นพันนิดหน่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแผนเนี่ย เออจัดเลยจะไปเล่นแผนงง
ไอ้เหี้ยแผนโง่ๆไอ้เหี้ยพวกกู
เปียก็อยู่แล้วสับเปลืออยู่แล้วมันก็ตัวกินแบบอะบอกเลยเนี่ยเห็นหมดอะ
เอาแล้วกูไม่ยิงนะกูไม่ยิงนะ
ป้นเลยป้นเอดีออกป้นเอดี
ตันเอดีออกป้นเอดีออกไอ้พี่ตั้มไอ้พี่ตั้มไอ้พี่ตั้ม
โอ้โหแล้วยี่ไอ้บ้าเอ้ย
บ้าไป
เหี้ยไปแม่ง
โหลพี่พี่พี่แผ่นไหนเนี่ยแผ่นนี้ผมเล่นตั้งแต่ปีก่อนนะเนี่ย
ด้วยเหรอ
ใครไม่มียาวิ่งป่ะคนไอ้ที่นี่หน่อยยาวิ่งเหลือ
ฮัลโหลบ้านเรื่องสองหลังมีจีด้วยเนี่ย
เออซื้อจีด้วยอ่ะบ้านเรื่องสองเหรอเหรอ
เอดีไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
แล้ว พูดตำเคียอะไรควาย
โอ้โอ้
ไอ้เชี่ยเอดีไม่ได้ใช้ไม่ได้ชุบเพื่อนเลยเราแม่งเราแม่งเหลือเกินอะ
เอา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 
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
เขาไม่ได้เห็นปะวิ่งมาตัวนึงอ่ะ
สมนี้สมนี้สมนี้ พี่อะไร
ไอ้โง่นี่เกิด
ฮัลโหลส้มนี้เหลือยาวเหลือยาว
โอ้ฟรีจัดเลยเฮียฟรีจัดเลย
ไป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 ช่วยก่อนยังไม่จบยังไม่จบไปทะลุไปบ้านมันทะลุไปบ้านมัน
จัดการเองตรงเนี้ยเดี๋ยวกูไปช่วยจัดการ
โง่เฮียช่วยเพื่อน
มีดิน้องพี่ฟาร์ม
ที่มันเล็กที่มันเล็กอย่าทำอย่างนี้ครับ
ทำอะไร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 มึงอ่ะไอ้ตัวตลกไอ้
วิ่งไปไหนหนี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 ไปไหนไอ้มดแดง
ที่มันเล็กอย่าแกล้ง
ไอ้มดแดงไอ้มดแดงหนีไปไหน
ไอ้มอนผีนั่นน่ะ
ได้ได้ได้
เล็กอย่าเลยครับกลัวแล้วครับ
ตายอุ้ยโดนเพื่อนกู
สุดในเรียโก้มึงไอ้เหี้ย
วายเมื่อแล้วรอมารอฟาร์มหรือรอเก็บศพวาย
สับเปลือจัดเลยกูเนี่ย
แผนมึงดีเกินแผนมึงดีเกิน
เจอแผ่นเลโก้พวกกูดิเจอแผ่นเลโก้ดิเฮีย
ไอ้ไหน
ผมไปหาด่าพวกแม่งดิสัตว์ไปดิดิ
เชี่ยสับเปลือเกินกูอะ แขว ไม่ทำเชี่ยอะไรเลย
ก็คือถ้าแบ็คชิวชิว
พี่
ตีตัวเดียว
พี่ไปศึกษามาดีๆก่อนรู้ตัวไม่ค่อยมีเลยดิเงี้ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย
คนแล้วมึงแยกออกหน่อยดิ
มึงเล่นแผนอะไรเนี่ยพวกกูเล่นกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะเว้ย
พี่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 หัวแก๊งอยู่แถวนี้ปะพี่เป้ครับ มีมีขอขอพูดมาหน่อยได้ไหมอ่ะอันนี้คือผมอยากถามว่า
ใช่ไงเล่นชิวๆอ่ะเราเล่นชิวๆอ่ะเราเล่นแบบตัวกินแมป เล่นแบบตัวกินแมปอ่ะเล่นแบบตัวกินแมป
เฮ้ยมึง
ไปแล้วหรือเปล่าวะฮะ มึงเล่นอะไรผมวะนี่คือสูตรไหนเนี่ยมึงเชื่อไหม
เล่นแบบตัวกินแมปจัดเลยคิววี่
ที่มันเล็กเราเกินมันที่มันเล็กเราเกิน
ตัวไหนมีปืนตัวไหนมีปืนขอตัวปืนหน่อย
ไอ้ มันก็รถ
เกินก็เฮียละ
ควยยังไม่ทันเก่งเลยรีบกากแล้วกลางมึงอะตัวฮาเลยเฮียสาม
หมดเอ็ก
มึงฟังนะกูเล่นกับมึงอ่ะกูเดินพูดทางซ้ายเดินชุบเพื่อนเดินพูดทางซ้ายมึงยังแพ้เลยไอ้มดแดงถือมีด
มึงฟังกูนะมึงมาเล่น
ตัวปืน
มึงมาเล่น
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
เหมือนเป็นนุ่มให้พวกกูเตะต่อยอ่ะ
แยกมีปืนนะดิ
แดงแดง
ไหนมีปืนไหม
ขอดปนได้ไหมวะ ขอแล้วกันขอด
แดงที่รู้จักคือแดงอะไรวะ
เพียเพียเพีย
ไอ้นี่มีเพนสามสิบมันไม่ได้ใช้เพนเลยเหรอวะ
โอ้โห
เอ้ยอยากเว้ย
กูบอกให้นะที่มันในแก๊งมึงอะตัวไม่ชุบตัวอีโก้
เฮียตัวกินแบบอย่างคิววี่แม่งไม่ได้แบบทำอะไรเลยไม่ได้โชว์เลยอะไฟเนี่ยทำไงดีวะ
จบไฟเมื่อกี้มี เอ ดี สิบอัน
ไม่ได้เล็กไม่ได้ไม่ได้
เฮียเป็นอะไรวะ
เฮียรักกันจัด
ข้างไหม
รักกันจัด
ป่วยเขาอยากได้ก่อจัดเลย
ใครบ้าไอ้บ้าวะไอ้เฮียกูจะหลุด
ไอ้บ้าเราไหวเราไหวที่มันเรียกเราไหว
ไหนมีปืนมั้งปะ
ไอจินสวยน้องสวยสวยมาก
ไอจีนมึงกรีดร้องทำไมมึงกรีดทำไมล่ะน้อง
คือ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 
ก็บอกแล้วให้เก่งก่อนค่อยกลางยังไม่ทันเก่งเดี๋ยวรีบกลาง
เอ้ยมีใครเอาศพป่ะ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 พี่ศพมันเหลือ
ศพเหลือดิเราคนไม่พออ่ะก็ถามเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้ใช้ยาวิ่งเลยว่ะยาวิ่งยากันตันก็ไม่ได้ใช้อ่ะงงอ่ะ
มีใครมีห่อเหลือป่ะมีใครมีห่อเหลือป่ะ
เฮ้ยมีใครเอาศพป่ะศพเหลือไว้
ใครมีห่อป่ะห่อเหลือป่ะมีใครห่อเหลือป่ะ
สามสองสามไปเลย
ไอจินเราต้องเราต้องห่อเดียวอ่ะน้อง
พี่พี่คิวเรียกอะไร
พี่สี่ร้อย
รีวิวไป
ไอผมว่าศพนี้ไปไปไว้บ้านดีกว่าพี่ไปบ้าน
เรือเล็กยังไงเนี่ยขนาดในลืมรถยังหา
เราเราเราช้าๆได้พาเล่มงาม
ปืนอยู่ที่ไอไอไอภูมิอ่ะ
ฮัลโหลใครมีศพปืนปะ
มีใครหรือเปล่า
ใครเอาใครเอาใครเอาตัวปืนบ้างใครเอาตัวปืน
ศพเปล่าในวอ
ลูกกบเอามาลูกกบอยู่ไหน
ไอไหนพี่อยู่ไหนผมอยู่หน้าปากอุโมงค์
เกินเว้ยน้อง
อยู่ท้ายอุโมงค์
อ่า
มึงป้อนในนี่กันนะยาว
ทางไปโพนมมันมีศพหนึ่งมาเอาหน่อย
เฮ้ย
เหลือเยอะเหลือเยอะมาก
ศพมันเกินเบล
พี่ชุนอยู่ไหน
เอาไปห่อไว้ไปหามือแล้วพี่รอ
เฮ้ยศพศพหลังไฟเราเหลือศพนึงเห็นป่ะ
เฮ้ยเฮียแม่งพวกแม่งรู้จัดรู้ดีจัด
ทิ้งบ้านก็ได้อ่ะพี่
ไม่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปห่อทิ้งแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเอาเฝ้าไว้แป๊บนึงรอแป๊บ
ต้อง
ศพทางไปโพนม
รถอะไรลูกกบ
นี่ไงรถคอซิต้าสีขาว
ต้องทิ้งบ้าน
กีต้าสีขาว
ถ้าเราจะอุ้มถ้าเราจะเอาให้แบบ
เฮ้ยใครใครมาเอาศพหน่อยดิมาเอาศพหน่อยปากอุโมงค์อ่ะมีอยู่ศพนึง
พี่ชอนพี่ชอนตายนะพี่
พี่ติมไปด้วยดิพี่ติม
มีใครมาศพมีใครมือว่างไหม
อเล็กมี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 ถุงป่ะมีถุงป่ะ
รถสีไฟฟ้าไปด้วยได้ป่ะ
ใครที่จะอุ้มไม่รอดมึงมา
กินมาก็ได้
ไอ้เจ๊ไปเจ๊ไม่มีถุงห่อเหรอ
ไม่มีไม่มี
เจ๊อยู่ไหน
อุโมงค์ไอ้คิน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลทะเลทรายก็ได้
โอเคข้าวคุยกับพี่โลหานเลยพี่ผมอยู่กับพี่โลหาน
ผมวิชั่นอ่ะพี่ติมเนี่ยเนี่ย
ไม่มีศพมาศพนี้ตรงบ้านมันอ่ะตรงบ้านมัน
ไม่บอกนะผมกำลังไปคุกพี่
เฮ้ยมาเอาศพมาหน่อย
เฮ้ยฮอฮออยู่เก็บกัญชานะ
ตำรวจตำรวจไปลืมเลยนะตำรวจไปลืมเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีศพว่างอยู่ศพนึง
พี่เดี๋ยวผมกลับไปเอาแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมกลับไปเอา
พี่รถสี่อยู่ไหนอ่ะ
มันเกินเว้ยยังไงมันก็อุ้มไม่ได้
ไปทิ้งก่อนพี่บอกศพนี้ไปทิ้งก่อน
พี่โลพี่พี่โลอยู่ไหนนะ
ข้าวอยู่ข้าวไอ้ตรง airdrop บ้านอะ
อะไรเจอเจอกันหลังพาวทะเลทรายเจอกันหลังพาวทะเลทราย
โอเคเพื่อนโอเคจะ
พี่ชอนเป็นไรพี่ชอนเป็นไร
หรือติมอยู่ไหนให้พี่ไปหา
เอาหกส่งโลไว้เดี๋ยวกลับไปเอา
อะไรนะอะไรนะ
หกศูนย์เก้าหก
ปล้นแล้วเอ้ยแต่ว่า เอ ดี พี่เต็มอยู่เลยอะ
เพื่อนห่อไปแล้วมั้งเพื่อนห่อหมดเลยปะ
น่าจะห่อแล้ว